สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่หน้างานนะครับ เช่าเหมาแบ็คโฮนะครับ รายวันอีกหนึ่งวันนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมครับวันนี้นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับตอนคุณพ่อก็เพิ่มงานให้เรื่อยๆนะครับ เมื่อวานก็เอาต้นไม้นะครับ ลงทีมทีมตัดเป็นกะกำลังตัด ตัดงามันออกนะครับ ตัดกิ่งมันออก เพื่อที่จะเอาอ่าไอ้ต้นมันหรือว่า รากมันนะครับ ตัวมันนี่นี่เอามาไว้ตรงนี้นะครับเป็นที่เผาถ่านอยู่นี่นะครับ ก็จะลากลากจากนี้มานะครับ ก็วันนี้น่าจะน่าจะเสร็จแต่ว่าน่าจะค่ำๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแต่งทางใหม่เพิ่นอยู่เพิ่นเฮ็ดทางเข้าไปเฮียนใหม่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขอบพระคุณท่านคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ให้ความรักความเมตตาความไว้วางใจนะครับ เรียกใช้ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ ได้มีโอกาสรับใช้ท่านเป็นวันที่สี่มีวันที่สี่นะครับ ที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเสร็จจากนี้แล้วก็เราก็จะไปต่อนะครับฝากกันไปนะพี่น้องกันนะครับกติปันคู่เฮ็ดขึ้นกันนี่แหละครับนะครับ ก็เป็นรายวันอีกเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับท่านคุณพ่อคุณแม่อีกเจ้าหนึ่งนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงหลายๆนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้านะครับ ผู้ใดอยากได้รถแบคโฮไปใช้งานหรือว่าไปขุดสระขุดโคกหนองนานะครับ เป็นเช่าเหมารายวันรายเดือนรายชั่วโมงก็ได้นะครับ ก็สอบถามผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า หก ห้า ยินดีน้อมรับใช้ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับกับผมเอ็มมอเตอร์สารคามขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ